ตามไป
มามามา
ไปใส่มองปลาซิว
ลงใส่มองแล้ว มองปลาซิว
มื้อนี้ข่อยออกแดด
หมวกก็บ่ใส่
<laughs> ข่อยสิละลาย <laughs> หมวกแขวนไว้อยู่รถแล้วลืม ไปเลยไปเลย
ไปดาปลาซิว โอ้เขาเขาเกี่ยวแล้วบัดนี้
เอ้า
มามาเที่ยวนี่เขาเกี่ยวแล้วพี่น้อง
เอ้า
เขาเขาเกี่ยวแล้ว
เพิ่นเกี่ยวข้าวอุ้ย ข่อยมาวังหันยังอันนี้อยู่เลยเนาะบางแหน่กล้วยเพิ่นอุ้ยงามงาม
เออ มาบัดนี้เขาเขาเกี่ยวเรียบร้อยแล้วพุ่น
ปาด อยู่แต่เพิ่นสิอันนี้ตัวบัดนี้ เพิ่นสิลงลงข้าวใหม่แหม ลงเกี่ยวข้าวใหม่
โอ้ ใส่น้ำไอ้ น้ำถังไว้เลยตัวนี้
อ๋อพ่อใหญ่ใส่จังซี่
เออ
ต่อใส่จังได
ไปสิลงหมองไอ้เนาะบัด
นี่เด้นี่ลงโอ้ยไปลงพุ่นพุ่นพุ่นอ้วนไปลงพุ่น ลงไปอีกพุ่นมองมองต้นนี้ย่อมต้นพุ่นไหม
ฮะ กระเป๋าอยู่คนนี้
ไม่เป็นไรตาแหนบนั่น
เนี่ยแล้วใส่ไปเบิดเลย แล้วใส่น้ำถังเลย โอ้ทงให้ทงหน้าพี่น้องเลยเกี่ยวเขาเรียบร้อยแล้ว
ดีค่ะ
โอ้ยลงใส่หมองก่อน
ลงใส่มอง
ใส่หมองปลาซิวกันนะ
มันหมานมันหมานมือนี่ มันหมานเด้อ มันหมานเด้อมันหมานเด้อ เนี่ยน้ำยังมือแรงใส มีหดกล้วย
โอ้น้ำไหลอยู่ตัวนี้
เธอคือว่าน้ำบก เธอบอกว่าไม่มีน้ำ ห้องป้าตอนจะไอ
ฮะ
อันนี้มองเจ้าจักตอน
มองเอามาบ่
เอาเหรอ
อยู่ฝุ่นก็มี
เอาพอคือว่าเอามองอันหาเส้นมานำ ไม่ใส่ดัก ส่วนขึ้น น้ำเลิกเด้นั่น
โอ้น้ำขึ้นตัวนี้
น้ำหลายมื้อนี้
ปล่อย
มื้อนั้นค่อยมาน้ำยังบ่หลายปานนี้ กล้วย เอาคืนแน่นั่นอันใบไม้นั่น งาไม้แม่นั่นทอดนึงนั่น โอ้ยมึงบรรยากาศ ของหน้า บ่มี เธอลงไปเธอก็ว่าเอาไปนำ